สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ แบงก์ก็จะมาอัปเดตดวงความรักให้กับชาวพฤษภมังกรกันนะคะ คือชาวธาตุดินค่ะ เป็นดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การทำนายเป็นแบบดวงโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่าน ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีค่ะ แล้วก็ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่สถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณกับเขานะ ในตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีพลังงานของ Six of Wands ค่ะ Ace of Cups Two of Swords ค่ะ Ace of Pentacles The Fool ค่ะ เดี๋ยวแบงค์ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมก่อนนะคะ ได้พลังงานของ Four of Wands Seven of Pentacles ค่ะ เดี๋ยวขอขยายสองดาบ ได้พลังงานของ The Sun Page of Swords ขอขยาย The Fool ค่ะ ได้พลังงานของ The Hermit แล้วก็ Three of Swords ค่ะ อืม สำหรับสถานการณ์นะคะที่ เอ่อ เห็นจากหน้าไพ่นะคะ แบงค์มองว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันดูเหมือนมันจะมีระยะห่างกันออกไปแล้วนะคะ ดูเหมือนว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนอยากที่จะแบบไปเริ่มต้นใหม่ละ อยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ อืม แล้วดูเหมือนว่าก่อนที่จะมีการเลือกเดินออกไปจากความสัมพันธ์ อาจจะมีความรู้สึกลังเลใจอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ มีความลังเลใจว่าจะอยู่ต่อดีไหม หรือจะ move on ไปข้างหน้าดี อืม สาเหตุที่รู้สึก ถ้าอยากอยู่ต่อ แบงค์มองนะ มันเป็น energy ของการที่มีความรักความผูกพัน น่าจะผ่านอะไรร่วมกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ มีฝ่ายที่เหมือนกับทุ่มเทให้ พยายามแบบลงทุนลงแรงอะไรต่างๆ เลย support เรื่องเวลา เอ่อ กำลังใจนะ หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการ support ในเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆด้วย คือลงทุนลงแรงไปเยอะอะ เพราะว่าจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยพัฒนาไปข้างหน้านะคะ อยากจะให้พัฒนาไปถึงในเรื่องของการมี commitment การมั่นหมายหรือการแต่งงาน บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ได้นะ มีการแต่งงานกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ แต่มัน มันเหมือนกับ อืม มันก็มี ความผิดหวัง ความเสียใจที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นความผิดหวังที่ค่อนข้างเยอะอะ เออนะคะ จนทำให้มีฝ่ายที่เนี่ยตัดสินใจพยายามคิดนะ แล้วก็คิดว่าอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ความเศร้านะคะ ความผิดหวังในเรื่องของความรักเนี่ยที่มันเกิดขึ้น เพราะคิดว่าการที่เดินออกมาน่าจะทำให้ตัวเองอะมีความสุขดีกว่า มีความสุขมากกว่าการที่ยังอยู่ในในความสัมพันธ์นี้ที่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันสร้างความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็หลังจากที่มีการเดินนะแยกห่างกันไปแล้วนะคะ เอ่อ มันยังมี energy ของความคิดถึงค่ะ ความคิดถึงตรงนี้ก็คืออาจจะมีคนพยายามไปโหมงานไปทำงานนะ ไปโฟกัสนี่แหละ เริ่มต้นใหม่ที่ตัวเอง แต่มันก็ เอ่อ ไปโหมงานเพื่อที่จะลืมอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์นะคะที่ไพ่สื่อสารออกมา เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราไปดู energy นะของคุณกับเขานะคะ ว่าแล้วสถานการณ์แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเนี่ยกับความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นอย่างไร ก็คือฝั่งซ้ายนะคะจะเป็น energy ในฝั่งของคุณชาวธาตุดิน ฝั่งขวาจะเป็น energy ของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณดิวด้วย แบงค์อาจจะอ่านไพ่ทั้งสองด้านประกอบกันนะคะ สำหรับ energy ของคุณเลยนะคะ พลังงานหลักได้เดท แล้วก็มีสีดาบด้วย แบงค์มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการจบกันลงไปแล้วจริงๆ ซึ่งตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการเหมือนกับการทำใจอ่ะ การพักฟื้นอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตนเองนะคะ คล้ายๆกับกำลัง healing เยียวยาจิตใจตัวเองนั่นแหละ ที่ผ่านมานะ ความสัมพันธ์นี้ถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขนะคะ อย่างที่บอกมันมี passion มันมีความเสน่หาซึ่งกันและกัน แล้วก็มองอีกฝ่ายแบบอยากให้ให้เป็นครอบครัว อืมมีคนคิดจริงจังจริงๆนะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปข้างหน้านะ มั่นหมายแต่งงาน อย่างที่แบงค์บอก แต่มันดูเหมือนว่ามันก็มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะคะ ปัญหาอุปสรรคเกิดที่เกิดขึ้นน่ะ แบงค์รู้สึกว่าถ้ามองจากหน้าไพ่ในส่วนนี้นะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างมีความ toxic อะค่ะ toxic เอ่อ อาจจะมีในเคสของบางกรณีแล้วกันนะ อย่างที่แบงค์บอกอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ รัก ปิดบังซ่อนเร้น หรือมีในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นในเรื่องของความรักทางไกล มีคนที่คิดมากนะ เครียดวิตกกังวลว่าเอออีกฝ่ายเนี่ยพออยู่ไกลกันอยู่ห่างกันลักษณะแบบเนี้ย เออไปมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีฝ่ายเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าพยายามปรับตัว ซึ่งเป็นตัวคุณนั่นแหละ พยายามทุ่มเทฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ พยายามอดทนด้วยกับความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะอยากจะให้มันพัฒนาต่อไป อืม แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยโอเคมันมีความสุขนะ แต่ดูเหมือนมันมีความทุกข์นะคะมากกว่า แบงค์มองว่าเป็นตัวคุณนะคะที่เลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คุณอยากจะจบแบบ ไซเคิลที่มันทำให้คุณรู้สึกเสียใจที่มัน toxic กับคุณตอนนี้ คุณอยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วแบงก์ก็มองว่าถามว่าหลังจากที่คุณเดินออกมาแล้วอะคุณ happy เลยไหม คุณยังไม่ได้ happy เลยนะ เพราะไพ่ใบสรุปของคุณอะได้ไพ่ Five of Cups มันแสดงถึงว่าคุณยังยังมีความอาลัยอาวรณ์อยู่นะ คือคุณยังนึกถึงเรื่องเก่าๆ ใจคุณน่ะยังตัดเขาไม่ได้ คุณยัง move on ไม่ได้แล้วในไพ่นะคะ ในฝั่งของเขา ซึ่งไพ่ใบนี้แทนตำแหน่งของคุณนะ ได้ไพ่เดียวกันเลย นะคะ Five of Cups ต้องมองว่าคุณก็มีความความทุกข์ความเศร้า แต่คุณก็พยายามนะคะ ที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวคุณเอง แล้วแบงก์ก็มองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ มันมันจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ด้วย Wheel of Fortune กับ The Sun เนาะ ช่วงชีวิตของคุณในเรื่องของความรักแล้วกันนะคะ ช่วงที่มันเป็นขาลง แบงค์มองว่ามันจะเป็นช่วงของช่วงขาขึ้นแล้ว ด้วยพลังงานของ Wheel เร็วๆนี้ค่ะ จะมีสิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวขอให้ขยาย The Sun ของคุณค่ะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย มีพลังงานของ Ten of Swords ค่ะ แล้วก็ The Tower แบงค์มองว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอมองเป็นเรื่องของความรักเลยนะคะ มันจะเป็นความเจ็บปวดเสียใจที่มันเจ็บจนสุดแล้ว แล้วมันก็จะจบสิ้นไปแล้วค่ะ ความเจ็บปวดเสียใจ ท้องฟ้านะคะ มันมีสีสีเหลืองออกมาแล้ว เออ มันมีความสว่างของพระอาทิตย์มาแล้วนะคะ แบงค์มองว่าคุณจะสามารถ move on ได้ค่ะ move on ได้นะ สามารถเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้ดีนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นตามมาด้วย เพราะคุณไปให้ความสำคัญในเรื่องของการงาน การเงิน ความมั่นคง หรือกับตัวคุณเอง คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นดีกว่า นอกจากนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ด้วย The Sun อาจจะสื่อถึงว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้พบกับความรักครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาอาจจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี้ยนะ อาจจะเป็นคนที่ทำให้ความทุกข์ของคุณนะคะ หมดสิ้นลงไปก็ได้ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดู energy ในฝั่งของเขาบ้างนะ ฝั่งของเขานะคะ แบงค์มองว่าเขาได้พลังงานของห้าเหรียญ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ ไม่ได้มีความสุขเลยกับการที่มีระยะห่างจากคุณออกมา เขาก็อยู่ในช่วงของการ healing ของการเยียวยาจิตใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มี energy ของการรอคอย อาจจะเป็นการรอคอยคนที่ใช่สำหรับเขา หรือเป็นการรอคอยคุณนี่แหละ แต่บางมองมันเหมือน energy ของการที่รอคอยคุณนะ เพราะความหวังของเขาอะค่ะความหวังของเขาเนี่ย มันเหมือนมันยังมีความผูกพันกับคุณอยู่ แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะให้คุณนะคะ กลับคืนมา อืม หรือให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะตัวเขาเองเขาก็อย่างที่แบงค์บอก คุณทั้งคู่มีความรู้สึกเหมือนกันที่อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันก้าวไปข้างหน้า แต่มันดันเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นมาก่อนนะคะ เขามีพลังงานของ The Sun เดี๋ยวแบงค์ขอขยายว่าเขามี The Sun เหมือนของคุณเลย แต่ The Sun ของเขานะคะ มันหมายถึงอะไรเอ่ย ขอให้ขยาย The Sun ค่ะ The Sun ของเขา อืม แบงค์มองว่า เอ่อ เขานึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขกับคุณนะคะ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เหมือนกัน อาจจะเป็นไปได้นะตอนนี้ในช่วงที่ห่างกันอาจจะมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์กับเขาด้วยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขายัง ยังไม่ลืมคุณนะคะ เขายังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ หรือถ้าความสัมพันธ์นี้เนาะ สาเหตุที่มันต้องจบกันไปมันเป็นเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามามีอิทธิพลจริงๆนะคะ แล้วเขาอาจจะเหมือนกับในตอนนั้นน่ะ เขาไปยุ่งกับคนคนนั้นอยู่ มันก็มองว่าหลังจากที่เขา เอ่อ เลิกกับคุณแล้ว แล้วไปยุ่งกับคนคนนั้นเนี่ยต่อเขากลับมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะค่ะ มันไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาคิดเอาไว้ กลับกลายเป็นว่าเขานึกถึงคุณมากกว่านะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ในฝั่งของเขาได้พลังงานของแปดดาบ มันดูเหมือนเขาอยู่ในช่วงของมีอะไรมันยังติดติดขัดขัดอยู่ หรือเขามองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยเขายังไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ เขาถึงมี energy ของความทุกข์ ความเศร้า ความโหยหา อืม หรือว่าคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะว่า Ace of Swords คืออะไร เออ สิ่งที่มันติดอยู่ อืม สิ่งที่มันยังติดติดอยู่ตรงนี้นะ ที่บางมองมันคือเขา อยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากจะเริ่มต้นความรักกับคุณนะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากที่จะเป็นความรักที่มันเหมือนมันถูกต้องตามประเพณีอะไรลักษณะแบบนี้ด้วย แต่สิ่งที่เขายังไม่สามารถทำได้บางมองว่ามันเป็นเพราะตัวเขาเอง เขาอาจจะไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าที่จะเดินออกมา ไม่กล้าที่จะมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ มันจะเป็นไปได้นะที่ผ่านมานะคะ เขาน่าจะทำอะไรไม่ดีกับคุณหรือเปล่าอ่ะ เออ ทำให้คุณเสียใจมากๆ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ให้อภัยเขาอะ ไม่ให้โอกาสเขานะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวขอขยาย Wheel of Fortune นะคะ ว่าเขาอยากให้คุณกลับมาไหมจริงๆ ได้พลังงานของ Knight of Pentacles แล้วก็ Knight of Cups ค่ะ ต้องมองว่าเขาอยากจะไปมอบความรักให้กับคุณจริงๆนะ อยากให้คุณกลับมาจริงๆ แต่เนี้ยค่ะ เขาจะยังไม่ take action อะไร ยังค่อนข้างที่จะนี่มันเหมือนเป็นความคิดของเขา มันเป็นความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่เนี้ยแหละมันติดอยู่ตรงเนี้ยนะคะ เขาก็เลยที่จะไม่กล้า take action เพราะเขากลัวคุณไม่ ไม่ให้โอกาสเขาอะค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดู เอ่อ คำแนะนำกันค่ะ คำแนะนำที่ Angel นะคะ อยากให้คำแนะนำกับคุณค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากให้คำแนะนำกับคุณ อืม Fate to meet นะคะ มันเป็นพรหมลิขิตนะคะ ที่ทำกับทำให้คุณกับเขานะ ได้มาพบเจอกันนะคะ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่มันค่อนข้างที่จะพิเศษนะ หรือมีความจำเพาะมากๆ มองว่าถ้ามองจากหน้าไพ่มันเหมือนกับการที่คุณกับกับเขาได้มาพบเจอกัน มัน มันทำให้เกิด การเรียนรู้หรือเกิดบทเรียนอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเหตุผลที่โชคชะตากำหนดมาว่ามันต้องมาเจอแหละ แล้วทำให้ทั้งคู่นะคะ เติบโตไปข้างหน้า มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยแหละ เกิดขึ้น มีเรื่องของความ ความห่าง แต่ทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ไม่ว่าจะกลับมาดีกันไหม หรือว่าแยกย้ายกันไป แต่ว่าน่าจะได้บทเรียนอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่โชคชะตาอยากจะให้กับคุณหรือว่าให้กับเขานะคะ แล้วก็ไพ่สองใบนี้นะ Meet the need นะคะ แล้วก็ Best Interest แบงค์มองว่ามันเป็น energy ของการที่ไพ่อยากมาแนะนำคุณค่ะ ถ้าในอนาคตนะคะ เขามีการ take action โดยการมาขอโอกาสคุณ แล้วคุณให้โอกาสเขา ไพ่ก็อาจจะอยากมาบอกนะคะว่า อะไรที่มันเคยเหมือนกับมัน มันเคยกั้นคุณสองคนเอาไว้นะคะ มีเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนี่แหละนะ อยากให้คุณทั้งสองคนนะคะ พูดคุยกันให้มากยิ่งขึ้น พูดคุยกันให้เคลียร์ไปเลยค่ะว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร อีกฝ่ายต้องการอะไรนะคะ แล้วก็หลังจากที่คุยกันน่ะ ก็จะได้รู้ด้วยนะ เราจะได้ให้ในสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการ ให้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอีกฝ่ายหนึ่งคิดเองเออเองว่าเออเราทำแบบนี้ดีแล้วนะ เราทำอย่างนี้ให้เขา เขาก็คงโอเคแหละ ไม่อยากให้คิดแบบนั้น อยากให้สื่อสารกันมากกว่านะคะ เพื่อที่จะได้ให้อีกฝ่ายได้รับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาให้ไพ่ ดอกไม้ค่ะ ให้ข้อคิดกับคุณกันค่ะ ขอข้อคิดค่ะ ขอข้อคิดนะคะ ในเรื่องของความรักให้กับชาวธาตุดินค่ะ ว่าชาวธาตุดินควรทำอย่างไรดีนะคะ ในตอนนี้ ไพ่มาบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เธอไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ ลองไปในเส้นทางที่คาดเดาไม่ได้ดูบ้าง แล้วก็จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องค่ะ ขออวยพรให้คุณนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ